โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมมีเกมน่ารักน่ารักมาแนะนำเพื่อนๆเนาะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Maple Rush นั่นเองเป็นเกมประเภท IDLE RPG ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้พร้อมกับแจกการเปิดกาชาเนี่ยถึง สามพัน ครั้งเลยนั่นเองนะครับแล้วก็เผื่อใครไม่รู้ตัวเกมนี้เนี่ยมียอดดาวน์โหลดทั้งหมดนะครับทั่วโลกถึง สามร้อย ล้านครั้งนะครับเป็นอันดับหนึ่งของหมวดหมู่ Casual RPG จากประเทศจีนญี่ปุ่นและก็เกาหลีด้วยนะเผื่อใครอยากรู้แล้วว่าเกมเป็นประมาณไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะอันดับแรกเลยเราจะได้รับบทเป็นตัวเห็ดน้อยน่ารักไม่มีพิษสงแต่ในอนาคตเนี่ยเราจะได้รับการช่วยเหลือจากตะเกียงวิเศษแล้วเราจะเก่งขึ้นและกลายเป็นผู้กล้าได้ระบบเนี่ยนะฮะง่ายๆเลยกดไปที่เกียงครับ แล้วเราจะมีไอเทมขึ้นมาไอเทมเนี่ยจะเป็นไอเทมสวมใส่ของเราปัจจุบันแล้วก็ไอเทมอันใหม่ถ้าไอเทมมี status น้อยเนี่ยจะเป็นลูกศรสีแดงลงข้างล่างนะถ้าเป็นแบบนี้ให้ขายทิ้งไปเลยผมแนะนำว่าช่วงต้นเกมเนี่ยนะครับขายทิ้งไปก่อนแล้วเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหมแล้วจะได้เงินนะสังเกตว่าได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ทองเนี่ยนะครับ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเอาไปทำอะไรมันจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี level ตัวละครของเราอยู่ข้างบนเลเวลปัจจุบันผม สี่สิบหก การที่เราจะได้ไอเทมเลเวลสูงๆเนี่ยขึ้นอยู่กับเลเวลตัวละครของเราเลยเพราะฉะนั้นใครที่สามารถกดตะเกียงได้เยอะเนี่ยได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นเนี่ยในอนาคตก็จะเก่งกว่าคนอื่นด้วยนั่นเองนะครับแล้วทองเนี่ยนะครับ ถามว่าเอาไปทำอะไรสามารถอัปเกรดในส่วนตัวของตะเกียงให้มีความสามารถสูงขึ้นได้ด้วยสังเกตว่าผมเนี่ยมีไอเทมระดับสีทองสีส้มสีแดงเนี่ยนะครับนะ ตะเกียงของผมเลเวลสิบหกแล้วนะครับการที่เราจะอัพได้เนี่ยอย่างที่บอกกดไปที่ตรงนี้เลยนะมุมด้านล่างและก็สังเกตครับมันจะเป็นการใช้ทองและก็ระดับแรกๆเนี่ยใช้ทองต่ำมากแต่ว่าระดับสูงๆเนี่ยอย่างเช่นผมเลเวลสิบหกใช่ไหมจะไปเลเวลสิบเจ็ดได้เนี่ยใช้ทองครั้งละ เก้าแสนนะแล้วก็ต้องอัพห้าครั้งแล้วยังใช้เวลาอัปเกรดต่อเนื่องอีกประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงแต่ว่าเราสามารถลดระยะเวลาการอัปเกรดตะเกียงได้จากการใช้ตั๋วลด cooldown ห้านาทีตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าช่วงต้นเกมเนี่ยถ้าใครใช้เพชรซื้อทองไปเลยเนี่ยจะดีมากๆปัจจุบันผมซัดเอาซัดเอาปัจจุบันเลเวลตะเกียงเลเวลสิบหกแล้วเห็นไหมอ่าประมาณนี้แล้วก็ในส่วนตัวของสีเนี่ยนะครับอย่างที่บอกเนาะว่าถ้าเราอัพตะเกียงเนี่ย สีของไอเทมก็มีโอกาสได้ไอเทมระดับสูงขึ้นมาด้วยเห็นไหมปัจจุบันผมมีโอกาสเจอไอเทมสีชมพูระดับอมตะโอกาสออกคือ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าผมอัพเป็นเลเวลสิบเจ็ดโอกาสออกระดับอมตะเนี่ยคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าระดับของระดับก้าวข้ามเนี่ยหรือว่าสีทองเนี่ยโอ้โหยังไม่มีโอกาสเลยนะแม่งยากมากต้องอัพไปถึงระดับประมาณ ยี่สิบ เลยประมาณนั้นนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าการที่เราจะเก่งเนี่ยมันคำนึงถึงตัวนี้ด้วยนะครับเป็นเอฟเฟกต์ ที่สองและการเป็นเอฟเฟกต์รอง สังเกตมีโจมตีโต้กลับหรือว่าการฟื้นฟูเนี่ยนะครับเราสามารถดูเอฟเฟกต์พวกนี้ได้จากการกด auto auto จะปลดล็อกตอนอ่าเลเวลสิบหก เราสามารถดูได้ว่ามันมีเซตอะไรบ้าง อย่างเช่นเซตโจมตี crit เซต combo เซตโต้กลับ เซต stun เซตหลบหลีก เซตฟื้นฟู เซตโจมตี critical skill แนะนำว่าช่วงต้นเกมเนี่ยเราสามารถกด auto ได้เลย แล้วหาเซตที่เราต้องการแต่ผมไม่แนะนำให้กดแนะนำว่าเอาสีที่เราต้องการดีกว่า เพราะว่าเรื่องของเซตไอเทมเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปจัดตอนที่เราเปลี่ยนคลาสได้อีกทีนึงอะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็ระบบต่อไปที่จะเพิ่มพลังให้เราที่ค่อนข้างเยอะมากๆ คือระบบสหายตรงนี้นะครับ สหาย ระบบสหายเนี่ยแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราอย่าเพิ่งไปดูตรงเอฟเฟกต์ครอบครองเอฟเฟกต์ครอบครองเนี่ยเราได้ตัวละครทุกตัวมาเนี่ยมันนับหมดเลย อย่างเช่นผมกดอัปเกรดปุ๊บเนี่ยเอฟเฟกต์ครอบครองเนี่ยเพิ่มขึ้นมา แต่การที่เราใส่ตัวละครได้ ห้า ตัวเนี่ยมันจะเป็นเอฟเฟกต์ออกรบเอฟเฟกต์ออกรบของตัวละครมังกรเมคาคือเพิ่มอัตรา critical สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเอฟเฟกต์ออกรบของตัวเนี้ยคือเพิ่มพลังโจมตีความเร็วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใส่ตามเซตที่เราอยากเล่นอย่างเช่นถ้าผมเล่นตัวธนูที่บวกอัตราโจมตี ต่อเนื่องหรือว่า combo เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมต้องไปเล่นเซต critical หรือไม่ก็เล่นเซตที่มันมีอัตราตอบโต้ได้ใช่ไหมนะครับต่อไปเนี่ยนะครับแนะนำว่าเป็นระบบในส่วนตัวของ skill ระบบ skill มีเหมือนกันคือระบบครอบครองกดบวกทั้งหมดเนี่ยก็จะบวกทุกตัวเลยนั่นเองแต่ว่าอย่างที่บอกครับสามารถใส่ได้ห้าช่องพร้อมกับตรงนี้ตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการใช้ skill พิเศษของเราอัตรา cooldown มีบอกด้วยว่าแต่ละ skill เนี่ย cooldown เท่าไหร่แนะนำว่าช่วงต้นเกมเป็นไปได้เนี่ยเล่นเซต skill ประเภท เอ โอ อี หรือว่าโจมตีหมู่ไปก่อนเพราะว่าการผ่านด่านไปได้ไกลเนี่ยสังเกตผมอยู่นรก สี่ขีดเจ็ด เนี่ยผมสามารถฟาร์มหาของเนี่ยเห็นไหม หนึ่งชั่วโมงเนี่ยได้ตะเกียง ยี่สิบสี่ อันเลย แล้วก็มีโอกาสได้ skill สีอ่าสีฟ้าใช่ไหมแล้วก็สัตว์สีฟ้าแล้ว ปัจจุบันแค่เรา เอ เอฟ เค เราก็ได้สัตว์เลี้ยงฟรีๆแล้ว เพราะฉะนั้นยิ่งไปได้ไกลตัวละครของเรายิ่งพัฒนาได้เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าเซต เอ โอ อี เนี่ย ควรจะเป็นเซตแรกที่เล่นนะครับ แต่ว่าเซต พี วี พี เนี่ยก็เน้นเป็นเซตแยกล่างก็ได้ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็การหาสัตว์เลี้ยงเนี่ยหรือว่าการหา skill เนี่ยให้กดไปที่ร้านค้าครับ แล้วก็กดไปที่อัญเชิญ การอัญเชิญเนี่ยจะได้ในส่วนตัวของเลเวลมาด้วย ซึ่งเลเวลยิ่งสูงเนี่ยก็จะได้ในส่วนตัวของมีโอกาสเจอสัตว์ระดับสูงขึ้นเหมือนกันนะครับ อ่ะเรากดไปเลยเนี่ยเห็นไหมเรากดไปเนี่ยเจอสัตว์สีม่วง เจอสัตว์สีนู่นสีนี่สีนั่นเนี่ยก็เอามาอัปเกรดต่อได้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้สามารถกดได้จากตรงนี้นั่นเองนะ แล้วก็ระบบต่อไปเนี่ยเป็นระบบที่ขาดไม่ได้คือ พี วี พี หรือว่า Arena อยู่มุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ ระบบ Arena เนี่ยมีของรางวัลที่เป็นของรางวัลรายวัน และก็ของรางวัลฤดูกาลด้วยนั่นเองนะครับ กดไปที่ตรงนี้ที่มันเป็นกล่องของขวัญ จะมีรายวันเนี่ยอันดับหนึ่งได้ หนึ่งพัน เพชรนะ แล้วก็ได้ skill แล้วก็ฉายา แต่ว่าระดับฤดูกาลเนี่ยได้ สามพันห้าร้อย เพชรพร้อมที่รีนะครับระยะเวลาเนี่ยห้านาทีหนึ่งร้อยห้าสิบอันแล้วก็ได้ skill สีทองเนี่ยสามสิบชิ้นน่ะนะครับโคตรเยอะเลยนั่นเองนะครับนะบอกได้เลยว่าของมันต้องมีนะครับประมาณนี้การต่อสู้เนี่ยให้เรากดไปที่ท้าทายครับสังเกตว่ามันจะมีพลังลบของเราอยู่ข้างบนมุมบนและก็ตรงนี้เป็นพลังลบของอีกฝ่ายเราสามารถดูได้ว่าแต้มอีกฝ่ายเยอะไหมถ้าเราสู้กับตัวละครที่แต้มเยอะเราก็จะได้แต้มที่ได้มาเยอะขึ้นด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็การต่อสู้เนี่ยมันจะไม่โจมตีสหายนะสังเกตมันจะไม่โจมตีสหายแต่มันจะโจมตีตัวละครหลักเราเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำถ้าเป็นไปได้ให้ใช้เซต skill แยกล่างและการต่อสู้เนี่ยอย่างที่บอกครับได้ของรางวัลมาด้วยนะตอนจบเนี่ยเห็นไหมอ่าได้ตะเกียงมาด้วยเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ต่อสู้ตลอดเลยนั่นเองนะครับเนาะ และอีกระบบหนึ่งนะครับเป็นระบบที่ขาดไม่ได้เหมือนกันเป็นระบบ dungeon dungeon ไว้หาทรัพยากรนั่นเอง dungeon ตัวนี้นะครับแนะนำว่าเป็นไปได้ให้ใช้ทั้งหมดเพราะว่าทุกวันจะมีการ reset อ่าอันนี้เป็น dungeon ที่เราสามารถหาตะเกียงได้ผมความยากอยู่ระดับหกมีโอกาสเจอตะเกียงเนี่ยเจ็ดสิบห้าอันแล้วถ้าเราต่อสู้ความยากเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปเราจะได้ตะเกียงเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นตัวของการฟาร์ม dungeon ถ้ำน้ำแข็งจะได้ตัวของเพชรใบกาชาเปิด skill ใบกาชาเปิดสัตว์เลี้ยงแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ย dungeon เนี่ยพิเศษหน่อยต้องปลดล็อกตอนด่านที่สองขีดหนึ่งยากเราจะสามารถได้ item ที่มันเป็นซ่อมตัวเนี้ยนะครับไปอัปเกรดตัวนี้มันจะเป็น item ที่เรียกว่าของตกทอดนะครับเป็น item ประเภทที่เราเนี่ยสามารถอัพสเกต skill ด้วยเห็นไหมสังเกตว่าถ้าเรากดตรงเนี้ยเพื่อหาสิ่งสืบทอดเนี่ยมันจะมี item อันใหม่ขึ้นมาแต่เราเนี่ยจะต้องอัปเกรด item ที่เราต้องการเนี่ยอย่างเช่นถ้าเราต้องการเซต cri เซตอะไรเนี่ยเราดูได้จากตรงนี้นะเห็นไหมอ่าดูเซตได้นะครับเราอยากเล่นเซตหลบหลีกก็เล่นไปอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็ระบบต่อไปที่เรียกได้ว่า ผมมองว่าระบบนี้ ค่อนข้างโอเคมากๆคือระบบขุดเหมืองอ่าไปที่บ้านนะครับตรงนี้ สังเกตมันจะมีภูเขาขุดแร่นะครับตรงเนี้ยนะครับมันจะ combo กับเทคโนโลยีระบบขุดเหมืองเนี่ยเราจะมี cooldown เนี่ยทุกๆสิบนาทีของอ่าเรียกได้ว่าเป็นจอบแล้วกันนะครับหรือว่าอีเตอร์นะสามารถขุดเหมืองเนี่ยได้จากตรงนี้สังเกตมันจะมีสองสีนะสีที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยกดครั้งเดียวแตกเห็นไหมสีที่เป็นสีเทาเนี่ยกดสองครั้งถึงแตกการที่เราจะแบบว่าไปได้ไกลที่สุดเนี่ยมันมีเทคนิคคือเราใช้เดนาไมต์ก็ได้ระเบิดไปเลยตูมเป็นไงอ่าหรือว่าเราจะใช้สว่านในการเล่นก็ได้เหมือนกันแต่ส่วนตัวเนี่ยสว่านเนี่ยมันต้องใช้เทคนิคอย่างเช่นถ้าเราไปข้างล่างเรื่อยๆนะสมมุติผมไปเรื่อยๆเนี่ยสังเกตไปเรื่อยๆอ่าไปเรื่อยๆนะปุ๊บเนี่ยผมตีตรงนี้แตกป๊อผมเอาสว่านมาไว้ตรงนี้ปื๊ดหายหมดเป็นไง easy นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เนี่ยแนะนำว่าให้เน้นเทคนิคไปที่การใช้สว่านหรือไม่ก็เป็นเดนาไมต์แบบนี้ตูมกระจุยหมดเลยนะครับประมาณนี้อ่าแล้วเมื่อเราได้แร่เนี่ยนะครับตรงเนี้ยสังเกตว่าถ้าเราตีหินเนี่ยเปาะเราได้แร่ใช่ไหมได้แร่ใช่ไหมได้แร่ใช่ไหมเราสามารถไปอัพเทคโนโลยีจากตรงนี้ได้เทคโนโลยีเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยมันจะมีสองสายคือสายทรัพยากรเร่งเสบียงแล้วก็สายที่เราสามารถเพิ่มความสามารถพิเศษตัวละครได้ อย่างเช่นตัวนี้ผมอัพครบ ห้า ขั้นบวกพลังโจมตีพื้นฐาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ผมอัพแค่ หนึ่ง ขั้น ถ้าผมอยากอัพไปขั้น สอง ใช้ตัวของแร่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กดเข้าไป พลังเนี่ยนะครับปุ๊บเข้ามาเนี่ยเป็นพลังชีวิต หกสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหมอ่าหลักๆคือจะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเกมเนี้ยสนุกมากๆนะครับ เล่นแบบเพลินๆได้ยาวๆเลยเพื่อใครอยากดาวน์โหลดมาเล่น ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมโหลดเกมมาเล่นไปพร้อมๆกันด้วย เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ